สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุญแจรีโมท Honda City นะครับ กุญแจเดิมของลูกค้าเป็นแบบไขธรรมดานะครับ รีโมทตัวนี้เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มา test ระบบดูครับ ล็อกครับ กดล็อกครับ test ระบบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ สตาร์ทติดนะครับผม test ระบบตัวล็อกด้านในรถนะครับ ล็อก กดล็อก ระบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผม สนใจทำเพิ่ม ติดตั้งระบบรีโมท กุญแจหายหมด โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม ขอบคุณครับ